คาถาบูชาหลวงปู่ขาว วัดอุทยาน จังหวัดนนทบุรี นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเฌ โมกาโร โกนาคะมะโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะ ทะเวเนเต ธากาโร สีสากยะมุนีโคตะโม ยะกันเน ยะกาโร อะริยะเมตตรัยโย ชิวะหาทีเต ปัญจะพุทธา นะมามิหัง